สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาดูมาชม หมอนทอง ออกลูกออกผลผลิตปีแรก ของน้องสาวครับ ทุเรียนที่ขุดล้อมมานะครับ ซื้อขุดล้อมมาในราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ที่เคยลงมาหลายคลิปแล้วนะครับ ปลูกมาหกปีครับผม เกือบหกปีนะครับ ถึงจะได้ผลผลิตนะครับ สำหรับทุเรียนขุดล้อมต้นนี้จากต้นโทรมๆนะครับ มางามได้สองปีหลังนี่เองนะครับผม นะฮะ ให้ผลผลิต เดี๋ยวนับที่กี่ลูก ตอนนี้เหลืออยู่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าลูกนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามลูกนะครับ สิบสามลูก นะครับ มี ลูกนั้นใหญ่กว่าเพื่อนครับ ประมาณสามโลได้ครับ พูใหญ่มากนะครับ จะแป้วด้านหนึ่งนะครับ ประมาณ สามภูฮะ ดูทางแล้วจะมีแค่สามภูหรือสี่ภูนี่นะครับ สามโล นะครับ ลูกเหนือลงไปนู่น นั่นก็สามโลแล้วดูแลทางนะครับ ห้าภูเต็มนะครับ ห้าภูเต็ม นะครับ แต่ภูนี้นี่ครับ ลูกนี้นี่ครับดูฮะ สังเกตดูกิ่งนะครับ กิ่งเขาแห้ง ปลายกิ่งไม่มีใบ เป็นกิ่งเล็กนะครับ ไม่มีใบตั้งแต่ลูกเท่าไข่ห่านนะครับ ที่แรกว่าจะยังไงก็ร่วงนะครับ ปรากฏว่าเขาไม่ร่วงนะครับ ตั้งแต่ไข่ห่านนะครับ ที่ใบเขาร่วงหมดเลยนะ ตอนนี้ไม่มีใบ นะฮะ เขาเลี้ยงได้เฉพาะ ลำต้นเลี้ยงให้นะครับต้นเลี้ยงให้ เลยลูกไปเนี่ยคงจะแห้งกรอบแล้วครับ นะครับ เลยเลยคั่วไปนะ คงจะแห้งกรอบแล้วเพราะตั้งนานแล้วนะ เป็นเดือนแล้ว เดือนสองเดือนแล้วครับ เพราะ อันนี้นับนับจริงๆกันหนึ่งหนึ่ง ก่อนหนึ่ง มกราครับ ก่อนปีใหม่ นะ ลูกถือว่าจัดว่าสวยนะครับผม สองลูกนี้เป็นทุเรียนพวงแล้ว โอ้ อันโน้นห้าภูสวยมากเลยนะฮะ น้องสาวมาดูแล้วดูอีกดูทุกวันครับ ดูเช้าดูเย็น ผลผลิตปีแรกของเขา นะฮะ นี่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ สวยงาม สิบสามลูก สำหรับทุเรียนขุดล้อม ราคา สี่พันห้าร้อย บาท ปลูกมาอีกห้าปีกว่านะครับ ได้ผลผลิตโอเคครับผม สวยงาม นะฮะ เป็นแนวทางนะสำหรับคนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับผม ทุเรียนขุดล้อมโทรมมานะครับ กว่าจะได้กินก็ห้าปีเหมือนกับเอาต้นเล็กมาปลูกครับ ห้าปีต้นเล็กมาปลูก นะตอนนู้นก็ได้กินลูกแล้วครับห้าปี นะครับปลูกที่หลังต้นนี้อีกครับ ต้นนี้ปลูกก่อนนะครับปลูกก่อนปีหนึ่ง ต้นนู้นปลูกที่หลังปีหนึ่งนะครับ ทางนี้กินได้ลูกได้ลูกหนึ่งครับผม ที่แรกเยอะครับ พอเป็นช่วงหางแย้นี่ ยอดอ่อนมาครับยอดอ่อนมาเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ยอดก็เพิ่งจะเป็น หายเพสลาดไปยอดอ่อนเต็มเลยฮะ เหลือลูกเดียวครับ นะฮะ น้องสาว ตอนนี้มีถึงห้าปีครับสี่ปีกว่าๆนะครับ เหลือลูกเดียว สำหรับปีแรกครับผมเป็นปีแรก นะ ลูกเยอะนะครับผมปีแรกเลยเยอะมาก เจอยอดอ่อนขึ้นนะครับร่วงกลาวปรับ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  โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ